คุณครูอภินันท์ก็ นะครับนานๆมาสตรีมสดสักทีหนึ่งก็โอเคครับมาดูคำศัพท์กันต่อครับหน้า 73 หมวดตัว J นะครับ joy joy นี่แปลกนิดหนึ่งนะครับนะก็คือเราส่วนมากจะใช้คำว่า enjoy มัน joy ในที่นี้ก็แปลว่าสนุกสนานเหมือนกันนะครับถึงจะไม่ใช่คำว่า enjoy นะครับคุณครูพยายามเอาคำที่มันแปลให้นักเรียนจำง่ายๆนะครับนะ ไม่ต้องเอาคำนามนะครับเอาเฉพาะคำกริยามาแปลให้ หรือว่าเป็นคำ adjective อะไรอย่างนี้นะครับนะ จักแปลว่าเหยือกนะครับนักเรียนน่าจะรู้จักนะเหยือกเนี่ย name นะครับแปลว่าชื่อ nest นะครับ แปลว่ารังนกนะครับนะ nest นะครับ New Year นะครับก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าปีใหม่ nine แปลว่าอะไรครับแปลว่า9ส่วน 19 ก็ 19 นะครับ ไปต่อครับผม มาตัว K นะครับ KITE ช่วงนี้ลมเยอะใช้ได้เลยนะครับนะช่วงภาษาใต้เขาเรียกว่าเดือนอ้ายนะครับเดือนอ้ายเดือนยี่แต่ภาษากลางนี่คือเดือนมกรานะครับ kite ก็คือว่าวนั่นเองนะครับเป็นฤดูเล่นว่าวนะครับช่วงนี้ L นะครับ learn ก็คือแปลว่าเรียนรู้นะครับ like like แปลได้อย่างน้อย2อย่างนะครับคือแปลว่าชอบกับแปลว่าเหมือนหรือแปลว่าคล้ายนะครับ มีท่านผู้ชมเข้ามาสวัสดีก็สวัสดีนะครับ ใช้ชื่อว่า KNKN นะครับผม แล้วก็นี่มีภาษาต่างชาติมาคุณครูอ่านไม่ออกนะครับนะไม่รู้ภาษาอะไรนะครับนะ 19 ก็ 19 no no อ่านว่า no นะครับแปลว่าไม่นะครับนะเป็นคำ ตอบปฏิเสธนะครับคุณครูก็เลยวงเล็บให้ว่าเป็นคำปฏิเสธนะครับ หมวดตัว O on แปลว่าบน O N E นะครับอ่านว่าวันนะลูกนะคำนี้อ่านแปลกหน่อยนะสำหรับนักเรียนชั้นป .1 แปลว่า1นะครับหรือเลข1ไปต่อครับ lion นะครับ lion นะครับเราจะอ่านว่า lion ก็ได้นะครับแปลว่าสิงโตตัวผู้นะ ครับ listen นะครับซึ่งเป็นคำสั่งแปลอะไรลูก แปลว่าฟังอย่าอ่านว่า listen นะครับเพราะนักเรียนเห็น ten 10 แปลว่า10แต่ทำไมภาษานี้ listen ไม่อ่านว่า listen เขาไม่อ่าน listen นะครับนะเขาอ่าน listen นะครับผมแปลว่าฟัง look แปลว่าดูนะครับ M หมวดตัว M make นะครับแปลว่าทำ man แปลว่าอะไรครับ man แปลว่าผู้ชายนะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่นะถ้าเป็นเด็กนี่เขาใช้คำว่า boy mat นะครับแปลว่าเสื่อนะครับ open นะครับแปลว่าอะไรนะแปลว่าเปิดครับผม orange นะครับแปลว่าส้มหรือแปลว่าสีส้มก็ได้นะครับ Paper นะครับ paper นะครับ แปลว่ากระดาษ pen แปลว่าปากกา pencil แปลว่า ดินสอนะครับ นักเรียนคนไหนที่แปลได้เนี่ยแปลไปก่อนได้เลยนะครับ match นะครับ แปลได้สองอย่างนะ เป็นคำนามนะครับ แปลว่าเกมการแข่งขันกีฬา แต่ถ้าเป็นคำกริยาแปลว่าเข้ากันได้นะครับ หรือให้จับคู่ในสิ่งที่มีลักษณะเหมือนกันคล้ายกันนะครับ คุณครูเลยแปลให้ว่าเข้ากันได้ แปลว่าจับคู่แปลว่าเกมการแข่งขันนะครับ milk แปลว่านม monkey แปลว่าลิง mine แปลว่าของฉันนะครับ เป็นคำ possessive adjective นะครับบา pet แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสัตว์เลี้ยง play แปลว่าเล่น please แปลว่าอะไรครับ open the door please นะครับ listen to me please นะครับ แปลว่าโปรด แปลว่ากรุณานะครับนะ please เป็นคำสุภาพ แล้วก็หน้า 73 ก็จบอีกแล้ว เหลือ 2 หน้าครับนะ เดี๋ยวก็จบหนังสือเล่มนี้แล้ว
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.